ทโธ ปรบมือกับตัวเองหน่อย อ่ะต่อไปนี้เป็นการประกวด เป็นการประกวดโรงเรียนโดยคุณครูจะเป็นคนให้คะแนนว่าโรงเรียนไหนจะชนะในการมีสมาธิ หนึ่ง สอง ไม่พูดและไม่เล่นคุณครูจะให้คะแนนแล้วนะอ่าคุณครูจับตามองเลยโรงเรียนไหนจะมีสมาธิ ดีที่สุดสติดีที่สุด จะไม่พูดตามอาจารย์นะพระอาจารย์พูดอย่างเดียวลูกมีหน้าที่ทำแล้วก็มีสติถึงพระอาจารย์จะพูดยาวอย่างไรก็ตามนะเตรียม นะ พูด ยกมือด้วยนะครับอันนี้เตรียมความพร้อมนะอีกเที่ยวที่สามนี่เป็นการแข่งขันแล้วนะเอามือลงเสร็จแล้วพุทธเราขึ้นใหม่พุทโธ สองมือลูกสองมือยกสองมือพร้อมกันเที่ยวนี้เป็นเที่ยวมีคะแนน มืออยู่ที่ลำตัวครับเตรียมพร้อม พุทโธ